ตอนนั้นก็คือมันย่ำแย่มาก
ตายันเสียนะ
เพราะว่าแม่เราก็ไม่เหมือนคนอื่น แล้วเราต้องรับภาระอะไรมากมายไม่เหมือนเด็กคนอื่นที่ในวัยเดียวกัน เป็นทุกๆอย่างให้แม่เป็นดวงตาให้แม่ แผนในแต่ละวันเราจะต้องไปถึงจุดเป้าหมายได้อย่างไรนั้นมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งมากแค่ไหน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอกงไกรลาศนะครับ สภาพบ้านเมื่อก่อนที่ย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีนะครับมันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับนะเป็นห้องโถงห้องเดียวรวมนอนรวมกันหลังคาก็จะมีรูรั่วพอฝนตกมามันก็จะต้องหลบฝนมันทำให้ชีวิตตอนนั้นมันนึกถึงภาพอดีตตลอดเวลาว่าเราควรจะทำอะไรก็ได้ให้มันพัฒนาตัวเองให้มันมากกว่านี้ ในวัยเด็กชีวิตในวันเวลาว่างๆมันไม่มีให้ทำเลยครับ มันจะต้องคิดตลอดเวลาว่า วันนี้จะต้องทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไร ทำยังไงจะได้เงิน มาซื้อข้าว มาซื้อน้ำปลา มีเงินไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนมีเงินกินขนมเหมือนเพื่อน แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ราบรื่นด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป
รู้สึกลำบากมันก็ลำบากแต่มันก็ มีความสุข
ถ้าย้อนไปอดีต 20 กว่าปีมันก็ยังจำอยู่ในสมองมันเป็นภาพทรงจำอยู่ในสมองเราเสมอว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่เคยลืมความลำบาก เราคิดว่าความลำบากในอดีตมันเป็นจุดทดสอบของเราว่าเราจะผ่านก้าวมันไปได้ไหม และเราอยู่กับมัน ในช่วงเวลาหนึ่ง พยายามทำทุกวิถีทางเช่น ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ขายน้ำแข็งใสในช่วงปิดเทอมการรับจ้างหาเงินทำทุกวิถีทางอาชีพที่สุจริตที่เราได้เงินมาไม่ว่าจะเป็นการแบกข้าวคือเราได้เงินมาเราก็จะเก็บเงินรอมๆไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษา เราสามารถหาเงินให้แม่เอาไว้ซื้อข้าวได้เราหาเงินให้แม่เอาไว้ พาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้เราภูมิใจที่เราสามารถหาเงินได้ ให้แม่ ผิดกับเพื่อนๆคนอื่นที่เขายังไม่รู้ ว่าการทำงานเป็นอย่างไร เราสามารถทดสอบตัวเองและผ่านจุดๆนั้นมาได้ทำให้เรา ดีใจว่าเราอย่างน้อยเราก็ แบ่งเบาภาระครอบครัวของแม่ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับไป หาแม่เอา หาแม่ก่อน
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
เป็นไงแม่
อ่ะฮะ
กินข้าวได้มั้ย
อืมกินได้
พ่อทำอะไรกินนะ
แกงปลา
แกงปลา
ช่วงนั้นเนาะลูกได้3 เดือนก็5 วันตาฉันเสียนะ สุบินกำลังฮัดตะแคง พระอ้อมก็ไม่เห็น ปากลูกก็ไม่เห็นป้อนข้าวหน้าก็ไม่เห็น
แม่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง จะเก็บไว้คนเดียว ผมก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ บอกให้หนูรู้มั่งก็ได้
ตอนนั้นย้อนไปในวัยเด็กเนาะแม่ก็จะไม่เล่าอะไรให้ฟัง ก็เรื่องที่เขา ไม่เห็นเราในอนาคตเนี่ยเขากลัวเราคิดมากว่า จะกลัวจะมีแม่ไม่เหมือนคนอื่น ก็ตั้งแต่จำความได้นะครับนะก็ตั้งแต่ประมาณ7 ขวบเลยประมาณอยู่ป.1 แล้วก็จะรู้ว่าแม่เนี่ย ไม่เห็นละคือ พ่อก็จะทิ้งไว้ให้อยู่กับแม่2 คนเพราะพ่อต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดทำงานก่อสร้าง ได้เงินบ้างไม่ได้บ้าง ส่งมาบ้างไม่ส่งบ้าง มันก็ไม่พอใช้ ณตอนนั้นที่ย้อนไปเนาะก็คือมันไม่มีหลักให้เราต้องพึ่งเอาเลย พ่อก็ไม่อยู่กับเรา แม่ก็ ไม่เห็นทำอะไรไม่ได้แต่แม่ก็จะใช้คำพูดในการสอนเราทุกอย่าง สอนให้เรามีกำลังใจสอนให้เรามีกำลังในการใช้ชีวิต สอนให้เราอย่าท้อ อย่าถอย มีปัญหาอะไรผมก็จะมาปรึกษาแม่ตลอด แม่ก็จะให้กำลังใจตลอดว่าให้สู้ให้ตั้งใจเรียน เรียนให้จบ และจะได้มีงานทำมีอนาคตที่มั่นคงแม่จะสอนตลอด ว่าให้ลูกตั้งใจเรียนนะ แม่ไม่มีอะไรให้นอกจากคำให้กำลังใจจากแม่แม่จะสอนลูก ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด7 ขวบก็รับผิดชอบ เหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัว เราจะต้องทำหน้าที่ทุกอย่างแทนแม่ อาบน้ำให้แม่ ป้อนข้าวแม่ป้อนยาป้อนน้ำทุกอย่างแม่จะทำไม่ได้เพราะแม่เป็นอัมพาตนะครับตอนนี้เป็นอัมพาต คือเราจะต้องเป็นทุกๆอย่างในตอนเด็ก แม่ป่วยทีแม่ไม่สบายเราก็จะต้องพาแม่ไปหาหมอ ด้วยเงินเราก็ไม่มีที่จะต้องเป็นค่าเดินทางเราจะต้องจ้างรถในการรับส่งแม่ไปโรงพยาบาล เราก็นำเงินที่เรามีส่วนน้อยเนี่ยไปจ้างรถมาจึงทำให้เราเนี่ย ลำบากในการใช้ชีวิต จนทุกวันนี้ถึงแม้เวลาจะผ่านไป10 ปีหรือ20 ปีหรือ30 ปีเราก็ยังทำหน้าที่ลูกเหมือนเดิมยังทำหน้าที่ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่เหมือนเดิม
วัดดุสิตเคยเป็นพระสนมของพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ส่วนมากมีเรื่องติดต่อกันในวังหลวงเพื่อเจริญราชไมตรีบ้าง
สุขภาพ ปัจจุบันการกินอาหารของคนไทยส่วนมาก ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดเบาหวานความดันโลหิตสูง ตอนนี้อาการของแม่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะยังดูแลกันต่อไปแต่สภาพโดยรวมคิดว่าสภาพการป่วยของแม่คงไม่ใช่ปัญหาครับเพราะแม่ก็คงจะมีความคุ้นชินกับตรงนี้มานานแล้วนะครับแต่เราก็ให้กำลังใจแม่เสมอว่าแม่สู้นะแม่อย่าท้อนะครับผมแม่ก็จะมีความสุขในการอยู่กับเราตลอดไป แม่กินน้ำหน่อย ดื่มเลยแม่
ดีใจภูมิใจ ได้กำลังใจลูกเองอยู่ได้ทุกวันเนี่ย ก็อยู่ได้ก็เพราะลูกเนาะ เราทำหง่อยเหงาไปเนาะเราก็หวังลูกกลัวลูกจะเป็นห่วง ให้เขาตั้งใจทำงาน
พ่อกับแม่มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้น กว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนพ่อจะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดตอนนี้พ่อไม่ต้องไปทำละพ่อก็จะอยู่บ้าน อยู่กับแม่เป็นเพื่อนแม่ มาพ่อมา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หมอพ่อพบตรวจเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดก็คือทำให้พ่อต้องพักรักษาตัวอยู่ห้อง ICU เป็นเวลาประมาณ1 เดือนเศษ ก็เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งพ่อก็อีกวันหนึ่งพ่อก็ฟื้นขึ้นมาชีพจรดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นใหม่จริงๆครับก็รู้สึกดีใจที่เราไม่เสียพ่อเราก็ยังอยู่กับพ่อได้ต่อไป ก็ทำให้เราดูแลพ่อมากขึ้น พ่อจับไปนะ
อยากมีอาชีพที่เรารักแล้วก็แม่รักด้วย ก็คืออาชีพครู
มีความใฝ่ฝันในอาชีพก็คืออาชีพครูและอาชีพครูก็คืออาชีพที่แม่กับพ่อรักด้วยก็คือตอนนั้นเราก็มีความใฝ่ฝันที่สูงส่งว่าเราจะต้องทำความฝันของเราให้เป็นจริงให้ได้ จึงทำทุกอย่างที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ เพราะเรามีสภาพครอบครัวไม่เหมือนคนอื่นไม่มีความพร้อมความพร้อมไม่มีเลย ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนในชีวิตการตั้งเป้าหมายในชีวิตมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดันตัวเองไปให้ถึง ไปถึงฝันของเราซึ่งความฝันของเรานั้นมันก็ ระยะทางกว่าจะถึงมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน ตอนนี้หลังจากเรียนจบปริญญาตรีนะครับนะในสาขาวิชา ภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับก็ได้สอบบรรจุรับราชการครูเมื่อปีพ.ศ. 2556 ทุกวันนี้คิดว่า มาไกลเกินฝันไหม มาไกลเกินฝันกว่าที่คิดเพราะว่าในอดีตเนี่ย เด็กๆเนี่ยคิดแค่ว่าเรียนแค่ป.6 ก็คงจะสูงมากที่สุดในชีวิตเราละคงไม่ต้องมาถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโททุกวันนี้ ได้สอบ เลื่อนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านละหารประชาศึกษาได้ณปัจจุบันนี้ซึ่งบรรจุดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุด ที่ได้ทำแล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงทำอะไรตรงนี้กี่คน3 คน ผอ.ช่วยเก็บ แต่วันนี้สอบวันแรกว่า ใช่ไหมครับคือสิ่งที่ได้มาในปัจจุบันคิดว่าเป็นผลกำไรในชีวิตด้วยข้อจำกัดสภาพครอบครัวสภาพชีวิตในวัยเด็กของเรามันทำให้เราต้องแอคทีฟตัวเองตลอดต้องดันตัวเองต้องมุ่งมั่นในการศึกษาเล่าเรียน จึง ทำให้เรามีวันนี้คิดเสมอว่าเงินทองเราไม่มีแต่เรามี ความรู้ เราสามารถนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดไปพัฒนาตัวเองให้มันมีเหมือนคนอื่นได้
เขาอยู่ในสภาพนี้มานานจนไม่คิดว่ากระทบกระเทือนเขาก็จะไม่ได้สนุกสนาน
ได้ความกรุณาจากคุณครูบัวแก้ว
ตามวัยของเขาอย่าง
ท่านเห็นถึงความลำบากของผมว่าสุบินลำบากจริงนะก็เลยส่งเสริมให้และเราก็มีโอกาสได้รับทุน ตรงนั้น จนเรียนจบปริญญาตรี และเราก็สานต่อ ดันตัวเองให้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนั้นถ้าเราไม่ได้โอกาสรับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีมันก็จะทำให้เราไม่มีโอกาสได้ถึงทุกวันนี้ ตอนนี้คิดอยู่เสมอว่าในอดีตเนี่ย ในวัยเด็กเราได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือเรามาส่งต่อถึงตัวเราณปัจจุบันนี้เราพอที่จะมีโอกาสหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับสังคมเราก็ควรที่จะให้สังคมอย่างเต็มที่ ด้วยตำแหน่งของเราในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นเป็นตำแหน่งที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ ในด้านการศึกษาอยู่กับเด็กๆนักเรียนอยู่กับคุณครู แล้วตัวเราเองนั้นก็ พื้นฐานก็มาจากครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้วนะครับด้อยโอกาสทางการศึกษาอยู่แล้วขาดโอกาสทางการศึกษา ก็ เป็นแรงผลักดันให้เราได้สานต่อส่งต่อให้เด็กๆเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขาอย่างเต็มความสามารถเพราะเราผ่านจุดๆนั้นมาแล้วเราจะรู้ดีว่าเราควรจะทำอย่างไรกับเด็กกลุ่มนี้ให้มีอนาคตได้ ศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้นเหมือนตัวเราที่ผ่านมาในอดีตครับ โครงการรถรับส่งของโรงเรียนนั้นเป็นโครงการที่ดีมากเราได้ช่วยเหลือผู้ปกครองมีรถรับส่งไปถึงที่หน้าบ้านก็เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองระดับหนึ่งก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองมากขึ้นไม่ต้อง เติมน้ำมันมาส่งลูกที่โรงเรียนโรงเรียนก็ ดูแล support ตรงนี้แทนผู้ปกครองไปครับ ถ้าย้อนกลับไปในเมื่อ20กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ คือมันทุกอย่างมันมืดมิดหมดเลย เราไม่รู้จะไปพึ่งพาอาศัยใครได้แต่สำหรับการพึ่งพาคนอื่นนั้น คือคิดไปน้อยที่สุด คือหลักๆคือคิดว่าพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด สำหรับตัวผมเองแล้วนั้นการให้คุณค่าตัวเองจะพยายามบอกตัวเองเสมอว่าเรามีสภาพครอบครัว ที่ไม่เหมือนคนอื่นมีความลำบากที่ไม่เหมือนคนอื่นและคนอื่นเขาจะดีกว่าเราเยอะแต่เราก็ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะว่าเราเกิดมาเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เราสามารถที่จะเลือกที่จะปฏิบัติตัวแล้วทำความดีได้ เราอย่าเอาปัญหามาเป็นปมด้อยของเราเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เรามีปัญหาอยู่แล้วอย่าให้ปัญหามารุมเร้าเราเราต้องจัดการปัญหาเราต้องมีวิธีการแก้ปัญหาของเราให้ดีที่สุดในสมัยเด็กความสุข ค่อนข้างที่จะหาไม่ได้นะครับเพราะว่า ในชีวิตเด็กมันต้องรับผิดชอบทุกอย่างเนาะนะครับนะ จนถึงปัจจุบัน เราก็ยังไม่ลืมความทุกข์ที่เราเคยเจอมาเพราะเราจะต้องเจออะไรอีกมากมายในอนาคตซึ่งเราสามารถเอาอุปสรรคในอดีตเนี่ยมาเป็นกำลังใจของเราในวันนี้ครับ ทุกวันนี้เราก็สามารถข้ามอุปสรรคตรงนั้นมาได้เรามีงานทำที่มั่นคงมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นแฟนทำงานเป็นครูเหมือนกันรับราชการเหมือนกันครับ ก็ทุกวันนี้ก็แต่งงานกันเมื่อปี 2555 นะครับนะก็มีลูกชาย2คนคนโตอายุ9ขวบ คนเล็กอายุ2ขวบนะครับเป็นผู้ชายทั้งคู่ เพื่อไปกับแม่นะครับ
หลังจากที่รู้ว่าครอบครัวเขา ในลักษณะที่ต้องดูแลพ่อแม่นะคะในตัวพี่อ๊อดเองเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรเนาะก็กลับมองว่ามันเป็นเรื่องของดีด้วยซ้ำนะคะที่เขามีความกตัญญู ต่อพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะคอยดูแลพ่อแม่ ปกติก็จะให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะมีอะไรก็จะคุยปรึกษาปัญหากันตลอดนะคะก็ให้เขามองว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดี
กำลังใจทุกวันนี้ที่ได้รับก็คือกำลังใจจากพ่อและแม่ กำลังใจหลักๆก็คือจากพ่อและแม่เป็นหลักเพราะว่าเราได้ผ่านอุปสรรคและผ่านสิ่งที่มันแย่ๆในอดีตผ่านสภาพความยากจนในอดีตมาด้วยกันและปัจจุบันก็จะมีจากครอบครัวจากภรรยาและลูกที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดครับ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ 15 ปี เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความพิการของแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตและตาบอด เขาต้องต่อสู้อย่างเข้มแข็งเพื่อที่จะไม่ให้แม่อยู่ในโลกมืดอย่างโดดเดี่ยว
เราสามารถเอาตัวอย่างในอดีตของเราเนี่ยสามารถ ถ่ายทอดให้กับคนในครอบครัวภรรยาและลูก
เพราะเขาคือกำลังใจเพียงอย่างเดียวที่แม่มีอยู่
เล่าให้ลูกฟังเล่าให้ภรรยาฟังได้อย่างมีความสุขว่าในสมัยเด็กพ่อเจออะไรมาพ่อเจอปัญหามาอย่างนี้อยากให้ลูกเนี่ยเอาตัวอย่างของพ่อเนี่ย ไปเป็น แรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตในอนาคตต่อไปความลำบากความยากจนความอัตคัดแค้นแค้นในอดีตที่ผ่านมามันจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดถามว่าเราลืมไหมเราไม่ลืมความตรงนั้นมันจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ย้ำเตือนเราตลอดเวลาว่าเราผ่านมาแล้วนะ แล้วเราจะไม่กลับไปจุดนั้นอีก เราจะพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น จะสอนลูกชายคนโตเสมอว่าให้ดูแบบอย่างของพ่อที่พ่อปฏิบัติดูแลปู่ย่า ดูแลย่าที่ป่วยเป็นอัมพาตติดเตียงเขาก็จะรับรู้ว่าพ่อทำกับแม่อย่างนี้กับย่าอย่างนี้เขาจะรับรู้ว่าเราทำอะไร บ้างแต่ละวันเขาจะซึมซับเราไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าอย่างนั้นเราจะสอนให้เขาเป็นคนดีก่อนแล้วค่อยเป็นคนเก่งคือถ้าเป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็ได้